ชีวิตที่ช้าไม่ได้แปลว่าแพ้ เคยรู้สึกไหม ว่าชีวิตเราช้าเกินไป คนอื่นมีบ้านแล้ว เรายังเช่าอยู่ คนอื่นมีครอบครัวแล้ว เรายังโสด คนอื่นได้เงินเดือนเพิ่ม แต่เรายังอยู่ที่เดิม และสิ่งที่เจ็บที่สุดคือ บางครั้งเราก็ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่า เรากำลังเดินไปที่ไหน ในยุคที่ทุกอย่างเร็ว อินเทอร์เน็ตเร็ว คนประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุ ยี่สิบ กว่า เรามักเผลอเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และเมื่อเราช้ากว่า เราก็รู้สึกว่าเรากำลังแพ้ แต่วันนี้เราอยากชวนคุณหยุดหายใจสักครู่ แล้วตั้งคำถามใหม่ว่า ชีวิตที่ช้า แพ้จริงหรือเปล่า หรือบางทีมันอาจเป็นชีวิตที่กำลังเติบโตอย่างลึกซึ้ง โดยไม่เร่งรีบ บางคนใช้เวลา ห้า ปี เพื่อได้ในสิ่งที่บางคนได้ภายในหนึ่งปี แต่ไม่ได้แปลว่า คนนั้นล้มเหลว แค่เขาอาจมีเส้นทางที่ซับซ้อน มีเรื่องให้เรียนรู้มากกว่า เขาอาจต้องผ่านแผล ผ่านบทเรียนที่คนอื่นไม่เคยเจอ และนั่นกำลังหล่อหลอมให้เขาแข็งแรงกว่าในอนาคต ชีวิตไม่ใช่สนามแข่ง เราไม่ได้เกิดมาเพื่อชนะใคร แต่เพื่อเข้าใจตัวเองว่าเราอยากไปไหน และอยากเป็นใคร ลองนึกภาพต้นไม้ต้นหนึ่ง ต้นไม้ โตใหญ่เร็ว บานก่อนใคร แต่รากไม่ลึก พอพายุมาก็โค่นล้มง่าย แต่ต้นไม้ที่โตช้า ค่อยๆแทงรากลงลึก วันหนึ่งเมื่อมันโต มันจะมั่นคง และอยู่ได้นานกว่าต้นไม้ต้นไหนๆที่เคยเร่งรีบโต เวลาของคุณไม่ต้องเหมือนใคร คุณไม่จำเป็นต้องรีบเหมือนเขา คุณไม่จำเป็นต้องมีบ้าน มีรถ หรือสำเร็จอะไรใหญ่โต ในวัย ยี่สิบห้า สามสิบ หรือแม้แต่ สี่สิบ ปี เพราะชีวิตมันไม่ได้มีเส้นชัยเดียวกันกับใครเลย บางคนมีโชคตั้งแต่เกิด บางคนเริ่มจากศูนย์ หรืออาจติดลบ แต่ไม่ได้แปลว่า คุณด้อยกว่า มันแค่หมายความว่า คุณมีเส้นทางของคุณเอง อย่าเอานาฬิกาชีวิตของคนอื่น มาเป็นเกณฑ์วัดคุณค่าชีวิตของตัวเอง คุณไม่ได้ช้า คุณแค่กำลังเดินด้วยจังหวะที่ใช่สำหรับคุณ และบางจังหวะในชีวิต มันต้องช้าเพื่อให้เราเข้าใจบางสิ่งที่ความเร็วไม่มีวันพาเราเห็น อย่าลืมว่า ชีวิตที่ดีไม่ได้อยู่ที่ใครถึงก่อน แต่มันอยู่ที่ว่าคุณยังไม่หยุดเดินต่างหาก อย่ารีบร้อนจนลืมว่าเราเดินมาไกลแค่ไหนแล้ว หลายครั้งเราก้มหน้าเดิน มองแต่เป้าหมาย มองแต่ความสำเร็จของคนอื่น จนลืมไปว่า ตัวเราเองก็เดินมาไกลมากแล้วเหมือนกัน ลองหยุดสักครู่ แล้วหันกลับไปดู คุณเคยผ่านอะไรมาแล้วบ้าง คุณเคยล้มแล้วลุก คุณเคยร้องไห้แล้วยังกล้าลุกไปทำงานพรุ่งนี้ คุณเคยล้า แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ คุณเคยไม่มีอะไรเลย แต่ก็ยังเลือกจะเดินต่อ สิ่งเหล่านี้แหละ คือความกล้าหาญในแบบของคุณ ไม่ต้องให้ใครเห็น แค่คุณรู้ว่าคุณไม่เคยหยุด ก็เพียงพอแล้ว ถ้าวันนี้คุณรู้สึกหลงทาง รู้สึกช้า รู้สึกแพ้ รู้สึกว่าโลกทั้งใบกำลังเดินเร็วเกินไปสำหรับคุณ ขอให้คุณหายใจเข้าให้ลึกอีกนิด ช้าลงอีกหน่อย แล้วบอกตัวเองเบาๆว่า ต้นไม้ไม่ได้เติบโตด้วยเสียงของคำเร่งเร้า แต่มันเติบโตด้วยความเงียบ แสงแดด และเวลาที่เพียงพอ คุณก็เหมือนกัน คุณไม่ต้องโตไวเหมือนใคร ไม่ต้องสวยสมบูรณ์เหมือนต้นไม้ในโฆษณา คุณแค่ต้องยังมีชีวิต และยังอยากเติบโต นั่นก็เพียงพอแล้ว เพราะทุกจังหวะชีวิตของคุณมันมีความหมายเสมอ แม้มันจะช้ากว่าที่คุณหวังก็ตาม